เอ้ย มาแล้วค่ะ ตัวใหญ่ เกือบเอาอะไรนะ
เข้าป่า
มาอีกแล้ว โอ้
ตายแล้วมันยอมตายแล้วเบ็ดพันปาก
อืม ตัวที่สองปลาใหญ่ตัวที่สองของมือมาอีกแล้วค่ะ
ครีมไปไหน เอาครีม
คลิปมีผีเบิดทุกอัน
เอาหาตัวใหญ่มา
ไอ้ดึงขึ้นมึงกันนะ โอ้พันปากป่ะนั้นมันหนีไปใส่แล้ว
มันพันปากมันยอมตายแล้ว
เออ
อุ้ยยอมตายเป็นไง
ลงนี่พอดีเลย
ขาด พี อีขาด เบ็ดดวงนี้สองตัวนะ
ดินได้ดินดีถ้าอยากเมืองโต
เดี๋ยว ไม่ใช่เบิ้งตัวเปล่าเบิ้งวันนี้
อืม อืม
ตัวน้อย
ปลาใหญ่ตัวที่สามมาแล้วค่ะ แต่ว่าเป็นตัวที่สองของปลาเทโพ อืมอืมพี่เที่ยวขึ้นได้ปะ
โอ้ยขึ้นได้ไหมเนี่ย
ยังขีบเด้
หนึ่งสอง ไม่ขีดแล้วโอ้
เออโอ้
ย
ย โดดลงน้ำ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
เรียบร้อย เดี๋ยวนะ พวกนี้ปะอ่อนจับยัด
ก็ปล่อยมันปลดมันไว้หั่นละ
ดู
อืม หมานแต่ปลาใหญ่ไว้เมื่อเนี่ย ตัวที่สี่มาแล้วค่ะ โอ้ปลากด
คิปเปอร์
ใส่ล่ะ มันกินข่อยได้ว่าข่อยเอาคืนบ่ได้เด้อ
กดอย่างเดียว เดี๋ยวคันหัก
อืม
วันนี้มาล่าโดยเฉพาะ
โอ้หมานปลาใหญ่เด้อค่ะมื้อนี้เออตัวที่สี่โอ้ตัวนี้โตบักใหญ่ใหญ่ก็ตัวแรกอีกนะคะ
เป็ด เท่า เท่ากัน
เดี๋ยว
ปลารุ่นเดียวกัน
เอ้ย เรียบร้อยโอ้ตกคัดเรือจ้ะเนาะ
เป็ดแล้ว
มาแล้วโอ
ของแท้
้
ของแท้อย่าลงอย่าลง
ตัวที่ห้า
นี่เขาเรียกว่าไม่ยอมให้ป๋า
อืม เมื่อกี้ว่ากระถือตัวนึงแล้วค่ะแต่ว่างัดไปอยู่
เอาขึ้นไม่ได้
อ๋อดงไอ้นี่มันตัวนี้
มิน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 
อืม
เฮ้ยเขาเงี้ยงเขาเงี้ยง เขาเงี้ยง
อืม
สายมันเข้าเงี้ยงสายบ้าสายเล็ก
อืมบัดมือได้บ่ได้เอาอันนั้นมาเด้อ อืม มันบ่อาปาก อืมบ่ได้เอาแนวตักมาเออ ปลาใหญ่ตัวที่ห้า มึงจื้อบ่บาทนี่ ล่าปลาใหญ่คักๆเลย
ตกให้เด็กมันดูนะบอกนะ นะทำไมไม่ตกไปไม่ได้ปลาใหญ่เลย กับผมขายไม่ได้ไม่รู้ผมไม่รู้จะตกไปทำอะไรอะ
มันเจเทโพตัวหนึ่ง ในห้าตัวที่จริงมันได้หกตัวอีกตัวหนึ่งข่อยงัดบ่ได้
เบ็ด ยืดไปแล้ว
ขาดอยู่กับหม่อง
จุงัดเข้าตอไปตัวนึง ตัวที่หก
ตัวที่หกมาแล้วค่ะ กดค่ะ อืม
กดกูหัวทิ่มเลย
<laughs>
อุ้ยจะหลุดแล้ว คิปเปอร์ จะหลุดแล้ว มิน
อืม ตัวที่หกโอ้ย อืม นี่ อืม
เอาตัวเบ็ดสำรอง
อยู่หันโลกข้างล่างหมด เนี่ย ตัวที่หก
มาแล้ว แล้วครับ
โอ้ สุดยอดเลยมือนี้ล่าปลาใหญ่คักๆตัวนี้ไหม
เมื่อกี้หลุดไปตัวนึงไงก่อนตัวนี้กิน
ตัวที่เจ็ดมาแล้วค่ะโอ้ยมือนี้คือหมานแท้ มือนี้หมานหรือหมาเนี่ย
ขอหมาก่อนแล้วกัน
โอ้ย ปืด ตัวที่เจ็ด เทโพ เทโพสามปรากฏสี่แม่นบ่
หมดสี่
โอ้ยแต่สะอ่อน
หลุดไม่นับ
หลุดบ่นับ เหยื่อตกปรากฏน้าเอหลิวสลับว่ามือนี้คือทำงานดีแท้วะ
อย่า มึงอยู่ซื่อๆให้กูจับดิ
โอ้มือนี้คือหมาแท้วะเออ
เปิดกล้อง
ปิดปุ๊บ โอ้ยโดดออก
โดดออก นอนอยู่นั่น
ไง ไอ้
วะ
จะได้ตัวใหญ่ขึ้นข่อยบ่เนี่ย
หัว ตกเป็นแต่ตัวซัมเพียแหละ เห็นไหม
ตัวปลาจะขึ้นไม่ได้ตัวน้อยๆแท้
ซัมนี่ก็เอาดอกปลามันกินให้นะ
ฮะ ฮะ
ปล่อยตัวบนเบนปลาใหญ่เนี่ย
ก็ได้แต่ตัวน้อยๆแต่โอ้ยมึงมึงพุ่น เอาไปเซ่ป่ะนี่
เมียบ้านตัว
เมียบ้านหรอบ่ ไปเดี๋ยวค่อยๆย่างไปส่งค่ะนะ
หมดมือได้ทำนี่แล้ว เตะตัวน้อย
แต่เลี้ยโตนเนาะ เมื่อเมื่อได้ได้โตน้อยๆมานี่แม่ ปักบักเอวกูบ่พาไปหาหมอเด้อ